อันนี้ผมนับสต็อกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการ Import ข้อมูลจากเครื่องนับสต็อกเข้าไปที่คอมพิวเตอร์ใน Excel กันเลยนะครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมมีฟังก์ชันที่จะช่วยลดขั้นตอนในการปรับสต็อกนับสต็อกสินค้านะครับ ประหยัดเวลาไม่ยุ่งยากและไม่ซับซ้อนเลยครับ ซึ่งฟังก์ชันที่เราพูดถึงอยู่นี้นะครับก็คือฟังก์ชันการเช็คสต็อกด้วยเครื่องนับสต็อกเครื่องนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะจำลองวิธีการใช้เครื่องนับสต็อกเครื่องนี้กันให้ดูคร่าวๆนะครับว่าเครื่องนับสต็อกเครื่องนี้เนี่ยใช้งานกับฟังก์ชันนับสต็อกปรับสต็อกยังไงเดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยครับ ในการจำลองนะครับผมก็จะมีด้วยกันสินค้าด้วยกันสามอย่างนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับอ่าผมก็จะนำเครื่องนับสต็อกนะครับมานับสินค้าให้ดูนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่หน้าจอวิธีการใช้ให้ดูคร่าวๆกันเลยครับผมจะทำการใช้เครื่องนับสต็อกในการนับสต็อกให้ดูนะครับอันดับแรกผมเข้าไปที่ Inventory Mode กด Enter นะครับแล้วก็ตั้งชื่อไฟล์ จากนั้นกด Enter ก็จะได้ชื่อโฟลเดอร์มานะครับผมเข้าไปที่โฟลเดอร์ตัวนี้กด Enter แล้วก็ทำการนับสต็อกได้เลยนะครับผมจะทำการนับสินค้าตัวนี้นะครับ โดยการยิงไปที่บาร์โค้ด จากนั้นนะครับ ยิงทุกตัวก็ได้นะครับหรือว่าเราจะใส่เป็นยิงหนึ่งครั้งแล้วก็ใส่จำนวนก็ได้นะครับผมยิงไปหนึ่งครั้งแล้วก็ใส่จำนวนตกลงจากนั้นผมก็ไปยิงอีกหนึ่งสินค้าทำการนับ โอเคครับ อันนี้ผมนับสต็อกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการ Import ข้อมูลจากเครื่องนับสต็อกเข้าไปที่คอมพิวเตอร์ใน Excel กันเลยนะครับ การที่จะนำข้อมูลเข้าไปที่เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะมีตัว wireless แบบนี้นะครับ มากับเครื่องนับสต็อกด้วยนะครับ ผมก็จะเสียบพอร์ต ยู เอส บี ตัวนี้นะครับ เมื่อนับสต็อกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะทำการ Export ข้อมูลจากเครื่องนับสต็อกเข้าไปไว้ที่ Excel นะครับ ผมจะทำให้ดูนะครับ เข้าไปที่เมนู Export เลือกไปที่ Inventory Mode นะครับในการ Export เลือก Keyboard นะครับเลือก Single แล้วก็เลือกไฟล์ที่ต้องการที่จะ Import เข้าไป นะครับสังเกตที่ Excel นะครับก็จะมีรหัส barcode ขึ้นมา แล้วก็จำนวนของ barcode นะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการนะครับบันทึกไฟล์ Excel ตัวนี้ แล้วก็ทำการ Import เข้าไปในโปรแกรมกันเลยในการปรับสต็อกนะครับหลังจากได้ข้อมูลจากเครื่องนับสต็อกเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็จะมาที่ชื่อไฟล์ของ Excel ของผมเป็นปรับสต็อกนับสินค้านะครับ ชื่อไฟล์ตัวนี้นะครับสามารถใส่เป็นอะไรก็ได้ปรับสต็อกนับสินค้าของวันที่ระบุวันที่เข้าไปด้วยก็ได้นะครับจากนั้นเนี่ยผมจะทำการเซฟไฟล์ออกมานะครับดาวน์โหลดออกมาเป็นไฟล์ ซี เอส วี ทำการดาวน์โหลดเรียบร้อยนะครับคราวนี้มาดูที่โปรแกรมนะครับระบบหลังบ้าน ผมจะให้ดูสต็อกก่อนนำเข้านะครับ ตัวนี้สต็อกรายงานสินค้าคงคลัง จะสังเกตเห็นว่าเห็นไหมครับ จำนวนสต็อกเนี่ยเป็นศูนย์หมดเลยนะครับผม คราวนี้เดี๋ยวผมจะทำการ Import ข้อมูลจาก Excel ที่ดาวน์โหลดเมื่อสักครู่นี้นะครับ ผมจะไปที่ฟังก์ชันปรับสต็อกนับสินค้าตัวนี้นะครับ จะสังเกตเห็นว่าเพิ่มการปรับสต็อกใหม่จาก Excel นะครับ สามารถ Import จาก Excel ได้ ผมคลิกเข้าไปเลย แล้วก็ทำการเลือกไฟล์ ผมก็จะเลือกเป็นปรับสต็อกนับสินค้าที่ผมเซฟออกมาเป็น ซี เอส วี เมื่อสักครู่นะครับ จากนั้นเนี่ยกดเพิ่มรายการปรับสต็อกใหม่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะชื่อการปรับสต็อก Import Stock สถานะเสร็จสิ้นนะครับ คลิกเข้ามาเนี่ยก็จะบอกว่าจำนวน สาม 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 นะครับ คราวนี้เรามาดูที่รายงานสินค้าคงคลัง จะสังเกตเห็นว่าเห็นไหมครับ Birdie Latte ขึ้นมาแล้วนะครับ ปรับแล้ว สาม นะครับ แล้วก็มีตัวนี้นะครับอย่างละ สาม เลยนะครับ อันนี้คือสต็อกหลังการปรับเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ หลังจากชมสาธิตการใช้งานคร่าวๆของเครื่องนับสต็อก เห็นจิ๋วๆอย่างนี้นะครับ เครื่องนับสต็อกนี่แต่ก็แจ๋วเหมือนกันใช้ได้เลยนะครับ ง่ายแล้วก็สะดวกรวดเร็วในการใช้งานใช่ไหมครับผมหากลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ สามารถติดต่อทักเข้ามาได้ที่ inbox นะครับ หรือว่าโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ เก้า แปด นะครับ อย่าลืมต่อหนึ่งด้วยนะครับ จะเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายครับผม